ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้าวันที่ 15 นะครับ 15 พฤษภาคมเอา67 แป๊บเดียวนะครับ ก็เข้ามาสู่ย่างเข้ามาสู่ฤดูฝน แล้วก็ครึ่งเดือนไปแล้วนะครับ ก็วันที่ 15 ครึ่งเดือนไปแล้วนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ เนื่องจากว่าช่วงวันหยุดนะครับ แล้วก็เวลากลางคืนได้มีโอกาสได้ฟังของนักวิชาการก็ดี หรือว่าผู้ที่ทำคลิปก็ดีเข้ารับการอบรมก็ดี มีหลายท่านนะครับ บางท่านก็บอกว่าสาเหตุที่การเกิดเชื้อรานั้นนะครับ เกิดจากความชื้นข้อความนี้ตรงกัน แต่สิ่งที่ไม่ตรงกันก็คือ บางท่านบอกว่า โคนจะต้องสะอาดลาดกวาดออกมานะครับ กวาดออกมาเพื่อไม่ให้มันสะสมหมักหมมอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ความชื้นอยู่ที่โคนที่รากบริเวณใต้ทรงพุ่มนะครับ ตัดออกมาแล้วก็ให้ตัดแต่งกิ่ง แล้วก็ดึงกิ่งเหล่านั้นเอาไปเผาไปทำลาย ไม่ให้ควรไปอยู่ที่เดิมนะครับ เนื่องจากว่ามันจะสะสมความชื้น แล้วก็จะเกิดเชื้อราอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นคือในอีกมุมหนึ่งนะครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับ อีกท่านหนึ่งก็ไม่กล้าเอ่ยชื่อนะครับ ก็ให้เพื่อนสมาชิกลองศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ นักวิชาการพูดไม่เหมือนกันนะครับ แนะนำไม่เหมือนกัน อีกท่านหนึ่งบอกว่า ใต้โคนนะครับ ไม่ต้องไปทำความสะอาดนะครับ รักษาความชื้นไว้นะครับ แล้วมิหนำซ้ำในเรื่องของใบดอกอะไรก็แล้วแต่นะครับ เขาจะย่อยสลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เป็นอินทรีย์วัตถุ แล้วย่อยสลายช่วยจับธาตุอาหารทำให้รักษาหน้าดินทำให้ดินไม่มีความเป็นกรดเป็นด่าง รักษาธาตุอาหาร แล้วก็ค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารเห็นไหมครับ ในแต่ละดูเหมือนอาจารย์มหาวิทยาลัยเดียวกันด้วยซ้ำไปนะครับ ก็พูดไม่ตรงกัน ก็ไม่รู้ว่าชาวสวนจะต้องปฏิบัติแบบไหนอย่างไรนะครับทำอย่างไรจึงจะถูกต้องที่สุด แต่สิ่งที่เป็นสาเหตุของการเกิดเชื้อราวันนี้เช้านี้ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบนะครับ ไม่ว่าจะกวาดโคนออกให้โล่งเตียนสะอาดสะอ้าน หรือไม่ว่าจะสะสมเพื่อให้อินทรีย์วัตถุพวกใบไม้ใบทุเรียนทั้งหลายทั้งมวลจะทำให้มันย่อยเป็นอินทรีย์วัตถุหรือไม่ก็ตามนะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่สิ่งที่เกิดเป็นปัจจัยทำให้เกิดเชื้อรามีดังต่อไปนี้ครับหนึ่งลำต้นอ่อนแอครับลำต้นอ่อนแอเกิดจากสาเหตุ เราใส่ปุ๋ยไนโตรเจนมากเกินไปนะครับไนโตรเจนไม่ว่าจะเป็น 20 25 77 หรือ 18 33 ถ้าใส่สูตรเดียวนะครับ ไม่มีสูตรตัดเท่าที่ผมทำการทดลอง ยอดมันก็จะเฟิร์มอย่างนี้นะครับ ทุเรียนของผม 12 33 นะครับเนี่ย มันโค้งนะมันอ่อนแอแล้วก็มันก็จะอวบพออวบแล้วเนี่ย มันจะทำให้เปล่งน้ำนะครับ เปล่งน้ำเปล่งอาหาร พอเปล่งน้ำเปล่งอาหาร ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลำต้นอ่อนแอนะครับ สองลำต้นขาดธาตุอาหาร ไม่ว่าจะเป็นธาตุแคลเซียมธาตุฟอสฟอรัสธาตุกำมะถันนะครับ เพราะธาตุเหล่านี้จะไปเสริมสร้างเซลล์ให้แข็งแรง หมวกรากแข็งแรงลำต้นแข็งแรงใบแข็งแรงกิ่งก้านแข็งแรงนะครับ นั่นคือเป็นธาตุหลักๆนะครับธาตุอื่นก็มีส่วนเสริมแต่ตัวนี้เป็นธาตุหลักนะครับธาตุแคลเซียมก็ดีฟอสฟอรัสก็ดี แล้วก็ธาตุกำมะถันก็ดีนะครับ แต่ในเรื่องของการใส่ค่อยดูรายละเอียดว่าใส่แบบไหนอย่างไร จึงจะเหมาะสมใส่มากก็ไม่ดี ใส่น้อยก็ถือว่าขาดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ขอให้รู้ว่าธาตุ3ตัวนี้เป็นธาตุที่เสริมเติมความแข็งแรงให้กับต้นพืชหรือต้นทุเรียน ถัดไปครับต้นไม้ คือไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่แข็งแรงนะครับ อาจจะแคระแกนด้วยการขาดน้ำขาดธาตุอาหาร ตัวนี้ก็ทำให้เกิดขบวนการการสร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องของ ที่โรคพืชจะเข้าทำลายนะครับเขาไม่มีภูมิคุ้มกันเหมือนมนุษย์เรานะครับ พอไม่มีภูมิคุ้มกันปุ๊บ มีฝุ่นละอองบ้าง มีฝนตกบ้าง โดนแดดบ้างแป๊บเดียวก็ป่วยเจ็บไข้อย่างนี้เป็นต้น ทุเรียนก็เช่นกัน ถ้าไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงขาดน้ำ หรือขาดอาหาร ขาดฮอร์โมน ขาดโปรตีน ขาดนู่นนี่นั่น เขาก็ทำเป็นแคระแกน พอแคระแกนก็เชื้อราก็จะเข้าทางยอดทางรากได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนเชื้อรานั้นนะครับ ในเรื่องของเชื้อรานั้นหนึ่งดินเป็นกรดครับ ดินเป็นกรดเป็นปัจจัยหนึ่งเช่นกันนะครับ ในเรื่องของ เชื้อรา ดินเป็นกรดเชื้อราชอบอาศัยอยู่นะครับ ชอบอาศัยอยู่กับบริเวณดินเป็นกรด จะแพร่ขยายพันธุ์ได้ดีกว่าดินเป็นด่างนะครับสองความชื้นความแฉะของโคนนะครับสำหรับต้นนี้ของผมก็หญ้ารกนะครับ ตัดไม่ทัน แล้วก็มาตรงนี้ผมก็ใส่ทรายไว้แบบนี้แหละครับทรายตัวนี้มันจะทำเวลาเรา ลดน้ำไปนะมันก็จะทำให้น้ำผ่านได้ไวขึ้นนะครับ ก็จะลดภาวะความชื้นของโคนนะครับ อันนี้ผมก็ลองทำดูแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ถึง 100% นะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอย่างนี้เป็นต้น อย่าให้น้ำขังน้ำแฉะนะครับ ถัดไปครับมีธาตุอาหารให้เชื้อราอาศัยอยู่นะครับธาตุอาหารให้เชื้อราอาศัยอยู่นะครับ อาจจะเกี่ยวไหมกับในเรื่องของที่บริเวณ ต้นไม้ที่เราใส่แล้วมีวัชพืชมีใบไม้เศษไม้นะครับ แต่ของผมบางต้นผมก็ใส่มันก็ไม่เป็นนะครับ แต่บางต้นไม่มีมันก็เป็นนะครับ บางทีมันอาจจะไม่เป็นปัจจัยหลักๆ แต่ที่เป็น 100% ที่ผมเคยทำนะครับ ในเรื่องหนึ่งในเรื่องของ ปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักปุ๋ยขี้วัว ถ้าใส่ปุ๊บไม่ได้หมักนะครับ พอไม่ได้หมักปุ๊บเนี่ยโอกาสเชื้อราเข้าอย่างนี้เป็นแน่นอน หรือผมเคยลดลาดในเรื่องของน้ำหมักปลานะครับ แล้วผมไม่ได้ราดพวกไตรโครมาตาม หรือไม่ได้ราดพวกยาฆ่าเชื้อรา เกิดเชื้อราทุกต้นนะครับ นั่นคือผมก็ตั้งแต่วันนั้นผมก็เลิกใช้ในเรื่องของน้ำหมัก แต่ถามว่างามไหมงามครับเจริญเติบโตได้ดีใช้ไปสักประมาณสัก 2-3 เดือน มันก็ออกอาการนะครับ ออกอาการเป็นเชื้อราเข้านะครับ นั่นคือเขาเรียกว่าเชื้อรามีอาหารครับ ถัดไปครับ เชื้อรานั้นมาจากพาหนะพวกที่นำเข้าไม่ว่าจะเป็นนกก็ดีแมลงก็ดีกระรอกกระแตก็ดี หรือในเรื่องของแมลงที่เป็นหนอนเป็นอะไรต่างๆนะครับ เจาะอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ไปอีกต้นหนึ่งก็สาเหตุก็นำพา คือเป็นพาหะของเชื้อราได้เช่นกันนะครับ นั่นคือ ส่วนที่ ขยายเชื้อรานะครับ ถัดไปนะครับสภาพอากาศได้พอเหมาะนะครับ ก็เป็นสาเหตุให้เกิดเชื้อราได้เช่นกัน สภาพอากาศก็คือมีความชื้นได้นะครับ มีความร้อนอากาศร้อนชื้น หรือมีความชื้นจัด ความชื้นตามสภาพ เขาเรียกว่าความชื้นสัมผัสในบริเวณ อากาศบริเวณรอบๆนะครับ ถ้ามีความชื้นมากก็ทำให้เชื้อรานั้นเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ หรือรดน้ำเยอะเกินไป บ่อยเกินไป ถี่เกินไป ความชื้นในดินมีสูง ก็ทำให้เกิดเชื้อราได้เช่นกันนะครับเนี่ยอย่างกรณีอย่างนี้นะครับ ก็ดูเหมือนจะ สลัดยอดนะครับ ตัวนี้หลายเดือน 2 เดือนแล้วผมไม่ได้ฉีดยาเชื้อราทางใบนะครับเฮกซาโคโนโซน แล้วก็ยังมีเพลี้ยเข้ามาอีกนะครับเนี่ยมันอยู่ใกล้กับต้นฝรั่งนะครับ เพลี้ยเป็นเพลี้ยแป้งนะครับ ประมาณนี้ <coughs> ถัดไปครับ มันเป็นช่วงฤดูของมีน้ำค้างนะครับ มีน้ำค้างมีฝุ่นละออง ตอนกลางวันลมตอนกลางคืนมีน้ำค้าง ในช่วงฤดูหนาวมักจะเป็นเชื้อราทางใบ หรือฟิวซาเรียมก็จะเป็นนะครับ นั่นคือ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดเชื้อราครับ ถัดไปครับแสงแดดส่องไม่ถึงโคนนะครับ ไม่ว่าโคนไม่ว่าลำต้นครับ ถ้าต้นทึบเกินไปเนี่ย ของผมนะครับที่ได้2 ปี 3 ปีแล้วปรากฏว่า ผมไม่ได้ตัดแต่งกิ่งพอมันรกนะครับ มันมีตาข้างแตกออกมาแบบนี้เพื่อนสมาชิกผมไม่ได้เด็ด ผมไม่ได้ลิออกนะครับ แล้วมันคุมพอคุมปุ๊บเนี่ย ในเรื่องของแสงแดดส่องไม่ถึงครับ มันก็จะเกิดเชื้อราประมาณนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกเนี่ยเห็นรอยอยู่ มันจะเป็นเชื้อราประมาณนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของพวกกิ่งก้านลำต้นนะครับ ส่วนในเรื่องของโคนนะครับ ในเรื่องของโคนข้างล่างนี้นะครับ ถ้าแสงแดดส่องไม่ถึงนะครับ แสงแดดส่องไม่ถึงมันก็จะทำให้เกิดเชื้อราได้เช่นกัน เนื่องจากว่ามีความชื้นนะครับ ก็คือมันเก็บ สะสมอมความชื้นไว้นานนะครับ นานเป็นระยะนานๆ มันก็มีสาเหตุหนึ่ง ในอีกข้อหนึ่งนะครับ เป็นในเรื่องของลมพัดพาได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นพวกยอดกิ่ง แห้งนะครับ เป็น ฟิวซาเรียมก็ดี หรือพวกที่เป็น ไม้กวาดที่เป็นยอดด้ามไม้กวาด พอลมพัดผ่านนะครับ มันก็จะพัดผงของ เชื้อรานะครับ ที่มันเกาะตอนเช้าๆเราจะเห็นนะครับ อยู่ที่ปลายตัวนี้ไม่แน่ใจตัวนี้ยังไม่มีครับ มีแต่แมลงกับ ยอดหลุดเนี่ยพอลมแรงๆพอลมพัดไปมันก็จะไปสัมผัสกับใบหรือยอดอื่นที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณใกล้กันนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดเชื้อราได้เช่นกัน ในมุมมองอย่างที่อาจารย์หลายท่านหรือนักวิชาการบอกว่าบางคนให้เอาออกจากโคนเพื่อลดความชื้นให้แสงแดดส่องถึงพื้นดินเพื่อกำจัดเชื้อราเพื่อลด ความชื้น แต่บางท่านก็บอกว่าเอาใบเอาอะไรมากบ ผมคาดว่าถ้าเป็นทางที่ดีก็คือกบได้ครับ แต่ไม่ควรกบที่โคนในมุมมองของผมเองนะครับ เท่าที่ผมสังเกตของ ทุเรียนที่ผมทำนะครับ ก็คือเราดึงออกมาอาจจะนอกทรงพุ่มก็ได้ครับ รักษาความชื้นที่หมวกรากครับ แต่ไม่ได้กบเข้าไปข้างใน เพราะข้างในเนี่ย หนึ่งมันมีร่มเงาอยู่แล้วครับสองแสงแดดมันจะส่องไม่ถึง นะครับสามพอความชื้นปุ๊บเนี่ยรากทุเรียนเขาต้องการอากาศครับรากทุเรียนเขาต้องการอากาศ เขาไม่ต้องการที่แบบให้มีใบไม้หรือมีอะไรต่างๆเศษวัชพืชคุมตลอดเวลา ถ้าเราคุมเนี่ยขอให้คุมออกห่างๆนะครับ ออกห่างๆนอกทรงพุ่มนะครับ มันก็จะทำให้บริเวณทรงพุ่มของเรานั้นนะครับ ไม่มีความชื้นมากเกินไป อากาศไหลผ่านได้ดี แล้วก็แสงแดดส่องถึงโคน และจะไม่ทำให้เกิดรากเน่าโคนเน่าประมาณนี้ ก็ไม่ถึงกับสะอาดจนเกินไป นั่นคือในมุมมองของผมเองนะครับ ในเรื่องของ คุมโคนนะครับ ในเรื่องของการลดความชื้นนะครับ ลดความชื้นออกจากโคน และในขณะเดียวกันก็เซียนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทุเรียนไม่ใช่ผักให้ลดวันเว้นวัน แล้วก็ดูบริเวณดินของแต่ละสวนเองนะครับ ดูบริเวณดินว่าลองขุดดูถ้ามันแห้งมันเป็นผงก็ลดจะไปทำแบบวันเว้นวันไม่ได้เนื่องจากว่าสภาพดินแต่ละที่มันไม่เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ก็ไม่ควรลดนานเกินไป แล้วก็ไม่ถี่เกินไป <coughs> สรุปก็คืออย่าให้ดินมันจนเป็นน้ำเจิ่งนองนะครับ แล้วก็อาจจะมีน้ำขังแฉะอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการให้เกิดเชื้อรา แต่ที่เจอที่สุดก็คือดินเป็นกรดนะครับ ถ้าดินเป็นกรดยังไงเชื้อราเนี่ยเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ ตามที่ผมเคยวัดค่าดินที่สวนนะครับ ก็คงจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ที่จะพูดคุยให้กับเพื่อนสมาชิกลองตัดสินใจดูว่าจะคุมโคนหรือจะทำความสะอาด แต่ในส่วนของผมนั้นคุมได้นะครับ แต่ขอให้คุมนอกบริเวณนอกทรงพุ่มนะครับ แล้วก็ไม่คุมหนาเกินไป คุมบางๆพอประมาณ พวกกิ่งต้นไม้ก็ลิออกเอาเฉพาะใบอย่างนี้เป็นต้น เอาใบคุมเอาหญ้าคุมแต่คุมให้ นอกๆนะครับ เพื่อให้รักษาความชื้นให้หมวกราก ไม่ได้หมายถึงว่าคุมจนถึงโคนทุเรียนนะครับ ก็อาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของ โรครากเน่าโคนเน่าตามมา ก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ